เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยมีแมงป่องด้วย
มีแมงป่อง
มีแมงป่องด้วย
ว้าว เหี้ย
เดี๋ยวมันเดี๋ยว
เปิดทาง ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาแล้ว
อร่อย อร่อย ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งแม่งแดกป่องไง กวนนะอย่าอย่าพูดคำหยาบนะเว้ย อันนี้อะไรอ่ะคู่มือ guidebook guidebook
ไม่รู้เลยไอ้ ใครเริ่มแบบไม่รู้
อ๋อพี่เอิร์ธกดเหรอ
แล้วคุยกับบิงบอง
อ่าใครใครเพิ่งเล่นอ่านอันนี้นะอ่านคู่มือนี้นะ
โอ้ยคนกระจอกอ่านคู่มืออ่ะ
โอ้โหคนแรงคนแรง เฮ้ยจานร่อนไอ้นัทไปฆ่ามา
อันนั้นมันหน้าที่มึงไม่หน้าที่กูต้องไปฆ่าแบบ
โอ้ยใครมันเล่นอะไรกัน ระวังนะเว้ยตายนะเว้ย
กูถือ
มากๆตายนะตายได้นะเว้ย
มึงเหยียบมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เสียงอะไรปะ
เฮ้ยเสียงเสียงอะไรวะใครเป็นอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นเพื่อน โอ้ไอ้เหี้ย
อะไรวะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราไม่เป็นไรหรอ
โคตรดุอ่ะ
อะไรเอ้ยปืนเหรอ
กูไปแล้ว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  อย่าแย่ง
โอ้
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
โว้ โอ้ เฮียเราแบบโอ้โหนักปีนว่ะ
เราดูโอทุกเกมโป้
เออจริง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  พี่บ่าวอยู่แถวนี้เหรอยังได้ยินเสียงสะท้อนอยู่เลย
อาจจะเป็นจากกูด้วยก็ได้กูไม่ได้ใส่หูฟังเหมือนกัน
อ้าว แต่เสียงกูหล่อดีไม่เป็นไรหล่อดีไม่เป็นไร โอ้โหทำหน้า Roblox ใส่กูด้วย
โอ้ยมีกล่อง
ไอ้มันเฮลเฮลเฮล
เสียงแม่งเอ็กโคสมจริงดีว่ะดังนี้ ใบมีดจิ้มแทงไอโป้ข้างบนมันมีไผ่ละมุนอะ
อะไรนะ
ไผ่ละมุน
ผลไม้เหรอ
เออ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้อะ
ก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้ Darling hold my hand. Nothing beat a Jet two holiday. And right now you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for family of four.
หืมบทเป๊ะชิบหาย
Darling hand my home.
หวนทำไมวะใกล้ถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว
Right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
ตามเสียงโฆษณามา
Right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family.
ไอ้เหี้ยเจ็ตทูนี่แม่ง
เย็ดแม่ใครแม่งเปิด Nothing Beat a Jet two Holiday ไว้สัตว์
นะไม่ไหนวะนะ
โอ้
เปล่า
อ้อ
ไอ้เหี้ยใครไปโดน
โอ้ย
ใครไปโดนพิษวะไอ้เหี้ย
ไอไอยาแก้ทุกโรคมึงอยู่ไหนวะ
เว้ย
โดนพิษ
เว้ยเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
กูไม่ยุ่งแล้ว
ไอ้ชิบหายขยันเก็บเหลือเกิน
ไอ้เลิกทำหน้าทำหน้าโรบอกใส่
เออเลิกทำหน้าโรบอกใส่กูดิ
มาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกันสิ มาอยู่ด้วยกัน ไอ้แจ็ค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 
yes กูรอดกูรอดกูรอด
คนเดียวอ่ะ เออน้องมุกไปโลกโลกโลกเดิมมึงเนี่ย
อืมคือน้องมุกนอนน็อกอยู่ข้างล่างอะเพื่อน
นอนน็อกเลยนะ
จะมาอยู่กับกูแล้ว
ไม่นะมึง
มาอยู่ด้วยกัน
ไม่ช่วยกูนะแท้ไอ้เหี้ย
กูล้อซ้ายมา
กูมารับ
มันโซโซไซตี้เพื่อน
ไม่น่าไปช่วยมึง
เฮีย โป้โป้มาโป้มา
กูต้องสังเวยชีวิตเพื่อช่วยชีวิตคนหนึ่งมึง
กูไม่ได้ตั้งใจนะเว้ย
มาอยู่ด้วยกันไหม
ไม่นานก็ต้องตายเลยกูตายนะ
กูกูปีนอะไรไม่ได้แล้วไอ้นัท
กู
จริงเหรอมึง
ปีนไม่ได้ก็โดดลงไปดีกว่า
เออ
ปีนไม่ได้ก็โดดลงไปดีกว่าโอ้
ไอ้นี่กูเหนื่อยแล้วไอ้นัทแหม
ไอ้พวกบอกว่าปีนไม่ได้ก็โดดลงไป
มัน
ลงไปพักผ่อนข้างล่างดีกว่า
ข้างล่างพื้นมันก็นุ่มนะเว้ย
ไม่นุ่มไม่นุ่มนัด
เฮ้ย
สุดแขนนะเมื่อกี้
จริงแขนมึงแบบที่สุดอะ
เออดูพี่อะ ถึงไหมเนี่ย ไม่ไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ my god
เราทำอะไรไม่ได้จริง
เฮีย
มันถึงเวลาแล้วเหรอ
ว่ากูเห็นแบบว่าอาหารอยู่ตรงนี้วะ
เฮ้ย
ผมลืมบอกไปนะครับ ที่ผมกินอยู่นี่เป็นเนื้อของเพื่อนผม ทำไงอ่ะแล้วเราติดอยู่ตรงนี้จะตายอ่ะ
ไม่เว้ยไม่มีหรอกเว้ยมันแล้วมีแบบไม่มีหรอกเว้ยความ
จริงเหรอทางนั้นเหรอทางนั้นเหรอ ไปได้เหรอไปได้เหรอ
เดิมก่อน
ไปได้ไปได้
ไม่ไม่กลับมาทางเดิมก่อนกลับมาทางเดิมก่อน
เชื่อมั่นเชื่อมั่นไปได้ พุ่งไป
เย็ดแม่ชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อน
มามองมองมากูมองมากูมองนะกู เฮ้ย ยังได้เว้ยโป้มันยังได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้โป้มันเริ่มเป็นไก่แล้วไอ้โป้
กูเหรอ ไอ้ไอ้นั่นอย่า
ไอ้โป้เหมือนมึงเหมือนไก่เลยไก่ใส่หมวก มันมีปุ่มให้กูกดกินด้วย
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไอ้นั้นเราไอ้นั้นเรากินดีนะเรากินดี
ไอ้นัทกูยอมเสียสละ
ให้กูกินเนี่ยพวกแบบ
แขนข้างนี้ให้มึง
เฮ้ยอันนี้คือเนื้อของเพื่อนผมเหรอ
มัน
ไม่
ทำได้เหรอ
ไม่ได้กูจะกูจะกูจะกินเพื่อรักกูได้ไงวะกูไม่รู้จะทำไงแล้ววะ
กิน
ว่าเรานั่งพักกันตรงนี้สักแป๊บเดียวดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นัทมันไก่
มึงดูดิคือกูไม่อยากกินมึงหรอกเว้ยแต่ว่าแบบไอ้สีมันโคตรน่ากินเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหทำไมนัทเป็นอย่างเงี้ยไอ้อู
ไอ้โป้
อะไรวะ
อร่อยวะเพื่อนอร่อยปะ
ไม่รู้เมื่อกี้กูเห็นไก่ตัวนึงแล้วกูกินแล้วมึงหายไปไหนวะมึงตกเหรอ
เฮ้ยเออ
เออกระดูกตรงนี้ของใครวะ
กูอยู่ๆกูแบบภาพตัดวูบแบบ เออแบบ
แล้วกูไปไปต่อไงอะไรอย่างเงี้ย
กระพริบตาทีเดียวปีนได้แล้วมึง เฮ้ยมึงอาหารเพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ยทำทำได้ไงวะ
เดี๋ยวนะ
กูเจอไก่ทอดเมื่อกี้
เฮ้ยจริงเหรออุ้ยเสียดายอยากกินบ้างอ่ะ
แต่มึงมีแต่มึงมีนี่นะมึงมีค่านี่เพิ่มขึ้นมานะเออค่าไฟบาปอะไอ้เหี้ย
คาไฟบาปคาไฟล่าง
ไม่ไม่หรอกเว้ย
ก็
กินไก่บาปได้ไงวะไอ้อูเอออยากกินบ้างทำไมไม่มีไก่จากจากสวรรค์มาให้กินบ้างวะ
ไอ้ที่อยู่ดีๆมันก็โผล่มาไอ้นะ คง
นี่หรอเอ้ยเกมมันไอ้เกมมันก็เกมมันก็ดีนะเนี่ยแบบช่วยเหลือผู้เล่นให้เห็น
สายตาเลย จริงจริงจริง
มีกงมีไก่อะไรให้กินระหว่าง
มันแบบว่าเห็นเราไปไปต่อไม่ได้ไง
เออ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ของเจ็ดสองตอนนี้คุณสามารถประหยัดเงิน ห้าสิบ ปอนด์ต่อคน หรือเท่ากับ สองร้อย ปอนด์สำหรับครอบครัวที่มี สี่ คน
อะไรวะ
ที่รักจับมือฉัน
เอางี้นะไอ้โป้มึงลองมองรอบข้างมึงหน่อยว่ามันมีวิญญาณตามติดมึงกี่ตนมึงดูดิไอ้โป้ไอ้โป้ปีนขวาได้ปีนผีดูอยู่
จริงๆ
ขวาไหน
นู่นนู่นนู่นขวานู่นขวานู่นขวานู่น
ยอมเถอะเพื่อน
ไม่เกี่ยวมันอย่างนั้นนะ
ออกรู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 
จริงเหรอรูเหรอมันมีรูเหรอไม่เห็นมีรูเลยเพื่อน
ขวาขวาโอ้ยตาบอดมั้งออกรูออกรูปีนไปขวาขวาขวาบนขวาบนนั่นแหละนั่นแหละขวาอีกขวาอีก
โอ้ยนี่นี่
มันออกแมปแล้วมันออกแมปแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละขวาอีกขวาอีก
อ๋อมึงสิ
มาอยู่กับพวกกูมาอยู่กับกู
พี่หลอกอ่าพี่หลอก
มึงมันยังไม่ตายมันยังไม่
พี่หลอกพี่หลอกกู
มันยังไม่ตาย
โอ้ shit
แม่งเอ้ยตายซะมึง
พี่หลอกพี่หลอกกูค่ะแหละเออ
yes
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าผลักกันอย่าผลักกันน้อง
ไม่มีไม่มีวิ่งจับคอเสื้อไว้เฉย
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนหล่นโอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้นัทไอ้นัท
ตรงมุกอ่ะ
น้องมุกยังเป่าอยู่เลยน้องมุกเป่าอยู่นอกพายุเนี่ย โอ้โหไอตัวนี้ชิวจัดไอตัวนี้ชิวจัด มึงน้องมุกปลอดภัยน้องมุกปลอดปลอดภัยมากน้องมุก เอ่อ
อยู่ไหน
เล่นเล่นดนตรีอยู่ข้างๆพายุเมื่อกี้
มุกอยู่ไหนอะฝั่งไหนอะ
เนี่ยข้างๆพายุพวกมึงอะข้างบนอะ
จริงเหรอ
เออ
ชิวขาดเลยเหรอ
ชิวมาก ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โห
เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยเดลิเวอรี่ไอ้สัตว์
อยู่ไหนกูลงมาทางไหนอะกูลงทิศ
ไหนวะน้องน้องมุกอยู่ไหนวะ ไม่นะมุก อ้าว อ๋อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มึงตายแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้โป้มึงรู้ป่ะกูเป็นลมแดดแล้วกูตกเขียว เอาน้ำมัน
เป็นลม
ปล่อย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 
เฮ้ยไอ้ พ่อมึง บ้าหรือเปล่า ไอ้เหี้ยติด หัวกูเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห
มีแมงป่องด้วยมีแมงป่องด้วย
ว้าว เหี้ย
เดี๋ยวมันเดี๋ยว
เปิดทาง โอ้ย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 
เอาแล้ว
อร่อย อร่อย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเตะมันกันป่องเก็บได้เปล่า
แล้วแม่งแม่งแดกป่องไอ้ ไม่นะอูเพื่อน
มียาหรือเปล่าเออมียาหรือเปล่า
กูว่าหญิงถ้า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 มึงไป
แมงป่องแมงป่อง
กูตั้งแต่แรกอะมันได้เว้ย
วิ่งดิ
โอ้ยเฮ้ย ฉกมาฉกมาฉกมาฉก
โดนแมงป่องจิ้มไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์โอ้โหใครไม่รู้มันจะจิ้มกูได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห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 
หายแล้ว
โอ้แอะ เป็นลม เป็นลมเป็นลม
โอ้โห
โอ้โหแล้วขยับแล้วขยับ
เดาได้ด้วยไอ้เหี้ย
ของดีจัด
มาต้องสูง
ไอ้โหถือดีมัน เดี๋ยวช่องไอโป้ดูไม่ได้เนี่ยคนดูเยอะ
จริงจริงจริงเด็กดูเยอะเลย
ลงปีนเลยข้างบนปะ
เออนี่แหละนี่แหละ
ได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ย
เดี๋ยวกูไปทาง
โย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยไม่โดนด้วยไม่โดนด้วย
เยอะอยากไปมั่งอะอยากไปมั่งอะ
เอิร์ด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 
กูทำมาต้องนาน
ชุบไหมชุบกัน
ชุบเพื่อนก่อนดีเฮีย
แต่ครบแล้ว
โอ้
เราจะเจอกันมาตั้งนาน
เฮ้ยโอ้สบายตัวเลยว่ะได้ขยับตัวแล้ว
จริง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 
มันมีปาฏิหาริย์ในตัวย้อนเวลากลับไป
แล้วไปไหน
ติดแล้วติดแล้ว ลอยก่อน
โอเครอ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 
กูเห็นนะกูเห็นนะ กูเห็นนะ
ไอ้เหี้ยมีคนหล่น
ไม่มีฮิว
ไม่นะ
ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ วางวางวางคนป่วยกดกดเลขสี่กดเลขสี่ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ คนไข้คนไข้ คนไข้ตื่นก่อนคนไข้ เดี๋ยวไปไปก้อนนั้นแล้วเราโดดไปนู่นแล้วเรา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 ไปนู่น
โอ้โหเจียเจีย
อันนี้เหมือนใน Chained Together เหมือนใน Chained Together คนเนี้ย
เออ
โอ้เออจริงจริง
จริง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  อุ้ยเสียงตรงนั้นมันอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะนะ
เฮ้ย
เสียงโคตรดัง
มันอะไรวะตรงนั้น
ไม่นะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะเจียวอ่าไก่ย่าง แอะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
เพื่อนกูกลายเป็นไก่ย่าง
ให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวย้อนเวลากลับไป
ช่วยยังไง กูเข้าออกกูเข้าออก ปั๊มยาปั๊มยา แอะ
เดี๋ยวพอพอมึงไปถึงตรง แคมป์ไฟใช่ปะมึงหันหลังกลับมา ถึงแคมป์ไฟก่อนค่อยหัน ไอ้ที่กูบอกให้ถึงแคมป์ไฟก่อนค่อยหันไอสัตว์ไม่หันทุกคนเลยไอ้เหี้ย
พูดไม่รู้เรื่องนะ
บ้าไอ้เหี้ย
โอ้
นั่นแหละมึงนั่นแหละ
เพื่อนเราข้างหลัง
กด E นะกด E นะ E พักก่อน พักตรงกลางเออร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 อเต็มนะเออไม่นะ
Let me know Let me know
ฮะ
ไม่นะ
มองมาที่กูนะเว้ยมองมาที่กูนะเว้ย
ไม่นะ
เจอกันเพื่อน
ไม่นะ ว้า บ้าเอ้ย กูจะรอดกลับไปได้ กูจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกเมียมันฟัง
โปรยสุดเออกูดูละ
กูปีนได้แค่เนี้ย
โบโบไอโบ อุ้ยเกือบ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ่า โอ้
ไอ้โป้อยู่ไหนอะ
กูตายไปแล้ว
ตายไปแล้วไอ้โป้ลงไปแล้ว
เอ้าอะไรล่วงมาเลยเหรอ
เออไหลยาวเลย
ไอ้เหี้ย
ว้าวบ่าวดูดิ
สองคน ตายเยอะสองคน เออรอดทุกคนเลยเว้ย
ทุกคน
ทุกคน
เนี่ยดูดิไม่ได้เลยทุกคนเลย
ง่ายนะเกมนี้ง่ายนะ
เออจริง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 
เกมโคตร easy อะ
ที่มันโล่งๆไงไม่รู้อะ สองชั่วโมงอะ
มึง
นางสอนนางสอน
เราผ่านละเดือนหน้าจองตั๋วเลยภูกระดึง
เย็ดแม่เฮีย
เฮ้ยดูดิมีอะไรก็อะไรก็ได้ส้มๆชมพูชมพูแค่ดูได้ดูดิ
เฮียผีหลอก
เกม